อานิสงส์ที่มุ่งหวังของการเจริญอนิจจสัญญา ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์6ประการ ย่อมสมควรโดยแท้ เพื่อจะเข้าไปตั้งซึ่งอนิจจสัญญาในสังขารทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต6ประการนั้นเป็นอย่างไร คือ สังขารทั้งปวงจักปรากฏโดยความเป็นของตั้งอยู่อย่างไม่มั่นคง ใจของเราจักไม่ยินดีในโลกทั้งปวง ใจของเราจักออกจากโลกทั้งปวง ใจของเราจักเป็นใจน้อมไปในนิพพาน สังโยชน์ทั้งหลายของเราจักถึงซึ่งการละขาด เราจักเป็นผู้ประกอบด้วยสามัญญคุณอันยอดเยี่ยม ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์6ประการเหล่านี้แล ย่อมสมควรโดยแท้ เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งอนิจจสัญญาในสังขารทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต อานิสงส์ที่มุ่งหวังของการเจริญทุกขสัญญา ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์6ประการ ย่อมสมควรโดยแท้ เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งทุกขสัญญาในสังขารทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต6ประการนั้นเป็นอย่างไร คือ นิพพิทาสัญญา คือสัญญาในความน่าเบื่อหน่ายของเราในสังขารทั้งปวงจักปรากฏ เหมือนมีเพชฌฆาตเงื้อดาบอยู่ต่อหน้าเรา ใจของเราจักออกจากโลกทั้งปวง เราจักเป็นผู้เห็นสันติในนิพพานอยู่เป็นประจำ อนุสัยทั้งหลายของเราจักถึงซึ่งการถูกถอนขึ้นจนหมดสิ้น เราจักเป็นผู้กระทำกิจในการทำที่สุดทุกข์อยู่เป็นประจำ พระศาสดาจักเป็นผู้ที่เราบำเรอแล้วด้วยวัตรอันประกอบด้วยเมตตา ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์6ประการเหล่านี้แล ย่อมสมควรโดยแท้ เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งทุกขสัญญาในสังขารทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต อานิสงส์ที่มุ่งหวังของการเจริญอนัตตสัญญา ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์6ประการ ย่อมสมควรโดยแท้ เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งอนัตตสัญญาในธรรมทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต6ประการนั้นเป็นอย่างไร คือ เราจักเป็นผู้ไม่มีตัณหาและทิฏฐิในโลกทั้งปวง ทิฏฐิอันเป็นเหตุให้กระทำความถือตัวว่าเราจักดับ ตัณหาอันเป็นเหตุให้กระทำความยึดถือว่าของเราจักดับ เราจักเป็นผู้ประกอบด้วยอสาธารณญาณ คือความรู้อันไม่ทั่วไปแก่ปุถุชน ธรรมอันเป็นเหตุจักเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วด้วยดี และธรรมทั้งหลายอันเกิดแต่เหตุจักเป็นสิ่งที่เราเห็นด้วยดี ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์6ประการเหล่านี้แล ย่อมสมควรโดยแท้เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งอนัตตสัญญาในธรรมทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต ผลของการเจริญอนิจจสัญญา ภิกขุทั้งหลายอนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะทั้งปวงได้ ภิกขุทั้งหลายในสรทสมัยชาวนาเมื่อไถนาด้วยไถคันใหญ่ ย่อมไถทำลายความสืบต่อแห่งรากทุกชนิดแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะทั้งปวงได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายคนเกี่ยวหญ้ามุงกระต่ายเกี่ยวหญ้ามุงกระต่ายแล้วจับปลายเขย่าฟาดสลัดออกแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะทั้งปวงได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายเมื่อพวงมะม่วงขาดจากขั้ว ในมะม่วงเหล่านั้นมะม่วงเหล่าใดเนื่องด้วยขั้ว มะม่วงเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเป็นของหลุดไปตามขั้วมะม่วงนั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะทั้งปวงได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายกลอนใดๆแห่งเรือนยอดกลอนทั้งหมดนั้นไปสู่ยอดน้อมไปที่ยอดประชุมลงที่ยอด ยอดชนทั้งหลายกล่าวว่าเลิศกว่ากลอนเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะทั้งปวงได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายไม้มีกลิ่นที่รากใดๆไม้กะลำพักชนทั้งหลายกล่าวว่าเลิศกว่าไม้มีกลิ่นที่รากเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะทั้งปวงได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายไม้มีกลิ่นที่แก่นใดๆจันแดงชนทั้งหลายกล่าวว่าเลิศกว่าไม้ที่มีกลิ่นเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะทั้งปวงได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายไม้มีกลิ่นที่ดอกใดๆมะลิชนทั้งหลายกล่าวว่าเลิศกว่าไม้มีกลิ่นที่ดอกเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะทั้งปวงได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายพระราชาผู้น้อยใดๆทั้งหมดนั้นย่อมเป็นผู้เสด็จไปตามพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิชนทั้งหลายย่อมกล่าวว่าเลิศกว่าพระราชาผู้น้อยเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะทั้งปวงได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายแสงดาวทั้งหลายชนิดใดชนิดหนึ่งแสงดาวทั้งหมดนั้นไม่ถึงเสี้ยวที่16แห่งแสงพระจันทร์ แสงพระจันทร์ชนทั้งหลายกล่าวว่าเลิศกว่าแสงดาวเหล่านั้นแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะทั้งปวงได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายในสรทสมัยท้องฟ้าบริสุทธิ์ปราศจากเมฆพระอาทิตย์ขึ้นไปสู่ท้องฟ้าย่อมส่องแสงและแผดแสงไพโรจน์กำจัดความมืดอันอยู่ในอากาศทั่วไปแม้ฉันใด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะทั้งปวงได้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายก็อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไรจึงครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ จึงครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ จึงครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ จึงครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ จึงถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะได้ทั้งหมด อนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ว่า รูปดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งรูปดังนี้ ความดับแห่งรูปดังนี้ เวทนาดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาดังนี้ความดับแห่งเวทนาดังนี้ สัญญาดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาดังนี้ความดับแห่งสัญญาดังนี้ สังขารดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งสังขารดังนี้ ความดับแห่งสังขารดังนี้ วิญญาณดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณดังนี้ความดับแห่งวิญญาณดังนี้ ย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะได้ทั้งหมด ภิกขุทั้งหลายอนิจจสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมครอบงำกามราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำรูปราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำภวราคะทั้งปวงได้ ย่อมครอบงำอวิชชาทั้งปวงได้ ย่อมถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะได้ทั้งหมด ผลของการพิจารณาเห็นสังขารโดยความไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นสังขารใดๆโดยความเป็นของเที่ยงจักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควรข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจักก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่ก้าวลงสู่สัมมตนิยามแล้วจักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลหรืออรหัตผลข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นสังขารทั้งปวงโดยความเป็นของไม่เที่ยง จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจักก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องจักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ ผลของการพิจารณาเห็นสังขารโดยความเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นสังขารใดๆโดยความเป็นสุขจักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจักก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่ก้าวลงสู่สัมมตนิยามแล้วจักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นสังขารทั้งปวงโดยความเป็นทุกข์จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจักก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องจักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ ผลของการพิจารณาเห็นธรรมโดยความเป็นอนัตตา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นธรรมใดๆโดยความเป็นอัตตา จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจักก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่ก้าวลงสู่สัมมตนิยามแล้วจักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นธรรมทั้งปวงโดยความเป็นอนัตตา จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจักก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องจักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผล หรืออรหัตผลข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ ผลของการพิจารณาเห็นนิพพานโดยความเป็นสุข ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นนิพพานโดยความเป็นทุกข์ จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควรข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจักก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่ก้าวลงสู่สัมมตนิยามแล้วจักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลหรืออรหัตผลข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นนิพพานโดยความเป็นสุข จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควรข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้วจักก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้องจักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลสกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผลข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้